สู่ครัวย่าหนิงนะคะ วันนี้ย่าหนิงจะมาทำลงมือทำน้ำซุปค่ะน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวรสไก่น้ำใสนะคะ ย่าหนิงได้ เนื้อไก่มา แต่ย่าหนิงจะทำเป็นน้ำใสนะคะ จะไม่ทำเป็นน้ำน้ำน้ำสีดำนะย่าหนิงจะทำออกเป็นสไตล์ชายสีนะคะ เพราะว่าเราจะกินกับอันนี้เราจะใส่กับ เราก็มีเหลืองแล้วก็ใบกวางตุ้งนะคะ ผักของเราจะออกเป็นโทนชายสี แต่เราไม่มีหมูแดงนะคะ เราไม่มีหมูแดงย่าหนิงจะใช้ไก่เป็นน้ำซุปนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้แครอท หัวแครอทเราก็จะมาหั่น เราจะมาทำ ใส่ หอมหัวใหญ่ รากผักชีแล้วก็ใบเตยนะคะ ของเรา ของเราจะมีแค่นี้เอาจะไปโทนน้ำใสนะคะ น้ำใสแต่ตายชายสีวันนี้ย่าย่าหนิงเอาเอาเท่า เอาเท่าที่เราหาได้วันนี้ อุปกรณ์เท่าที่เราหาได้ อืมน้ำตาลกวาดเราก็ไม่มีอะไรเราไม่มีเราก็ไม่ไม่มีเราก็ไม่ใส่นะคะ ใส่เท่าที่เรามีเอ่อมีรากผักชีกระเทียมพริกไทย น้ำกระเทียมดอง แล้วก็เครื่องปรุงน้ำมันหอย อ่า ซีอิ๊วขาว ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ย่าหนิงใช้ประมาณนี้ จะออกเป็นโทนน้ำใสนะคะ ติดตามชมนะคะ ติดตามชมค่ะ วันนี้ วันนี้ฝนตกค่ะ วันนี้ฝนตกฝนรินฝนตกแต่เมื่อคืนแล้วก็อากาศก็ อากาศก็ ชื้นแฉะนะคะ พื้นที่พื้นที่ก็ชื้นแฉะ ฝนตกแต่เมื่อคืน ฝนตกแต่เมื่อคืน เช้าวันจันทร์เช้าวันจันทร์ ย่าหนิงอยากซดน้ำร้อนค่ะอยากซดน้ำร้อนเพราะว่าเนี่ยเรามีผักกวางตุ้งมาย่าหนิงชอบเป็นสไตล์น้ำใสชอบเป็นอ่า อ่า อ่า อันนี้ตอนแรกว่าจะทำหมี่แดงว่าจะทำหมูแดงว่าจะทำหมูแดง ไปเห็นไก่แล้วเปลี่ยนจากหมูแดงมาเป็นไก่เลยค่ะเอ่อความของเราก็เพี้ยนไปเรื่อยๆเลยค่ะ <laughs> ติดตามชมนะคะ ติดตามชมค่ะ